ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาถ้ำสาวหล่าค่ะพี่น้องค่ะถ้ำสาวหล่าถ้ำสาวคำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาขอโชคขอมานมาขอ ดอกไม้สวรรค์ฝากตอน FC แฟนช่องเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยหรือว่าทีมงานอาจารย์บุญพารวยนะคะพี่น้องเนาะ วันนี้จุดธูปขอพรไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ
ว่าเพิ่นตาย บ่ต้องเข้าไป
เพิ่นว่าจังไดก็แม่เว้าสู่ฟังใหม่หน่อย
เพิ่นว่าถ้าบ่เห็นเพิ่นมาบิณฑบาตอยู่ในถ้ำน่ะเพิ่นนอนอยู่ในถ้ำ
เออ
ถ้ำนั้นมีบันไดขึ้นไปเทิง
โอ้อันนั้นเพิ่นล็อกไว้บ่คะนั่น
จ้ะเพราะว่าถ้าเพิ่นบ่ได้ลงมาบิณฑบาตแสดงว่า
โอ้ เพิ่นละสังขาร
แม่นก็บ่ต้องเข้าไปหาเพิ่น
โอ้ให้ปล่อยอยู่ในหันเลย
จ้ะ
โอ้แต่เท่าคู่มือนี่เพิ่นยังบ่ออกมาบ่แม่
เพิ่นไปอยู่หม้องอื่นแล้วค่ะ
โอ้แต่ว่าปรากฏว่ากับเพิ่นก็บ่ได้มรณภาพ
ไปแล้วค่ะ
อ๋อ
มรณะไปแล้วแต่ว่าไปหม้องอื่นบ่อยู่นี่
โอ้เว้าถึงตอนนี้คือมรณภาพไปแล้ว
จ้ะแต่ก่อนเพิ่นนั่นบ่
ค่ะ โอ้เพิ่นให้คำวางใดก็
ถ้าไปเห็นลงมาบิณฑบาตก็แสดงว่าเพิ่นละสังขารเพราะว่ากระดูกเพิ่นอยู่นี่ชาติที่แล้ว
โอ
เพิ่นให้เพิ่นสิขอมาอยู่หม้องนี้
้ ค่ะค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยว่าถ้าบ่เห็นลงมาก็แสดงว่า เพิ่นไปแล้วบ่ต้องขึ้นไปเอาศพลงมาให้อยู่ในหันเลยคือเก่า
โอ้ โอ้ให้อยู่ในหันให้เอากระดูกเอาหยังไว้หันคือเก่า
จ้ะเพราะว่าชาติที่แล้วเพิ่นว่ากระดูกเพิ่นอยู่นี่
โอ้ชาติที่แล้วเพิ่นก็มาละสังขารอยู่นี่เนาะค่ะ
แม่นค่ะอยู่เมืองนี่
ถ้าบ่เห็นลงมาก็บ่ต้องไปนำ
แม่นค่ะ
ค่ะ โอ้นี่จารึกสั่งก่อนละสังขารเนาะค่ะ
นั่นล่ะไปอยู่วัดอื่นได้2-3 พรรษาแล้วก็ไป แล้วก็ละ
ละสังขารเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้อันนี้เพิ่นเฮ็ดขึ้นสอดเบิดกูทางเนาะ
จ้ะขึ้นไปเบิ่ง
ย่างขึ้นไปได้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติหยังเนาะ
จ้ะ แต่ก่อนก็ขึ้นไปเก็บกวาดทำความสะอาดหมดทุกอย่าง มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ก็เฮ็ดหมด
ค่ะ
<laughs> เคยหลอกอยู่นี่
ฮะ
บ่มีน้ำหาว่ามีน้ำ
โอ้
ห้วยนั่นน่ะเอามือมาวิดน้ำเล่นพุ่นน่ะ
โอ้อยู่ตรงนี้
แม่นค่ะ
โอ้ให้ว่าหลอกไอ้หลอกเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
แม่นค่ะได้ลงมาวิดน้ำเล่นบัดนี้หมู่เขาว่ามันบ่มีเจ้าของก็เถียงว่ามี
โอ้
ก็เห็นอยู่คนเดียวคนอื่นเขาบ่เห็นนำ
โอ้เขาเจ้าว่าเฮาปกติบ่ล่ะแม่ตามที่ฮะ ฮะ
ก็ธรรมดา
เขาเจ้าว่าห้วยมันเป็นแนวใดเนาะ มันเต็มหรือบ่เต็มจั่งซี้บ่แม่ มีคนว่าบ่ มีคนว่าบ่ ถามอีหลีเด้นี่
ก็บ่ล่ะค่ะ เพราะว่ามันเห็นอยู่เรื่อยค่ะ มัน
โอ้ มันสิเหมือนเฮาเห็นนิมิตหรือว่าภาพมิติที่เฮาเห็นนี่คือมาวิดน้ำเล่นอยู่นี่เลย
แม่นค่ะ
แต่ว่าทั้งที่จริงแล้วบ่มีน้ำ ว่าเถาะไป
บ่ค่ะ บัดเอาไฟมาส่องเบิ่งแบบนี้ก็บ่มีน้ำ
โอ้
แต่ว่าถ้ามาคนเดียวนั่น หมู่เขาไหว้พระอยู่พุ้น เจ้าของย่างมาก็บอกว่า โอ้ น้ำไหลหนึ่งอยู่นี่ มาจั่งใดหื้อน้ำนี่ ว่าซั่น ก็เลยเอามือไปวิดเบิ่ง เอ้า
วิดนี่ความรู้สึกนี่เป็นน้ำอีหลีบ่
ที่แรกเป็นค่ะ อ๋อ บัดเที่ยวที่สามนี่บ่มีค่ะ
โอ้ ที่แรกเป็น
เป็น
เป็นน้ำคักๆ นี่แหละ เย็นๆ จ่อยๆ นี่แหละ เปียกบ่บัดนี้ มือเปียกบ่
มือบ่เปียกแต่ว่าเย็น
โอ้ เย็น
จุ่มลงไปในหั่นเย็นสวยๆ
ค่ะ อ๋อ ตรงนี้เนาะแม่เนาะ คือว่าเฮ็ดให้ปาฏิหาริย์ให้เห็นแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่มีอีหลีแม่นบ่แม่
จ้ะ แต่ว่าคนอื่นเขาบ่เห็น เห็นอยู่คนเดียว คันเขามานี่นี่ รู้สึกว่าเห็นคนเดียวหมด ผู้อื่นเขาบ่รู้นำ
แต่ว่า Pron Pharoi มาบัดนี้บางอย่างนี่มาขอพรกับแม่ย่าสาวหล้าสาวคำ ปรากฏว่าขนคิงลุกยาบๆ นี่แสดงว่ามีจุดๆ นี่แหละที่ว่ายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยังมีเทพเทวาอารักษ์เนาะค่ะ เทพเทพาอารักษ์เนาะค่ะ เว้าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ เอาสู่พารวยเบิ่งดูแม่นหยังอันนี้ นี่ เบิ่งอยู่ในกล่องแม่จักว่าดู
มันกระดูก
นะคะ
กระดูกซี่โครงอะ
พี่น้อง
ไม่เห็นบ่น่ะเนาะ กระดูกซี่โครง
เอาสิแพนกล้องไว้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
เอ้า เบิ่งตาเปล่าบ่เห็นเลย
บ่
จ้ะ
โอ้ อยู่ในกล่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เออ นี่ประหลาดเนาะค่ะ ฮอดหลวงตาเพิ่นได้สั่งก่อนละมรณภาพเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อดีตชาติเพิ่นเคยละสังขารอยู่นี่ ชาตินี้กลับมาบวชเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาบวชก็สิมาละสังขารอยู่ถ้ำนี่ เพิ่นได้สั่งไว้ก่อนมรณภาพว่า ถ้าบ่เห็นลงมาบิณฑบาต บ่ต้องตาม บ่ต้องนำ ก็คือว่าขออยู่ว่างนี่คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สั่งก่อนตาย หรือว่าสั่งลาก่อนมรณภาพเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งเนาะค่ะ ที่แอดได้เจาะมาถึงถ้ำสาวหล้าสาวคำนะคะพี่น้องเด้อค่ะ อันใดบ่อนใดดี บ่อนใดเด็ด บ่อนใดขลัง บ่อนใดปัง บ่อนใดสิพารวยเนาะค่ะ แอดก็สิพามาซอกเบิดเปิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตบาดคำปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ สถานที่แห่งนี้ ให้ความอวยชัยเนาะค่ะ ให้ความโชคดีจงมีแก่เอฟซีแฟนช่องและโตผู้ข้าเด้อ สุภาพร ชัยวัน หรือว่า Pron Pharoi เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ให้โด่งให้ดังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปในทางที่ดีค่ะพี่น้อง อ๋อ มาเบิ่งจังซี่สุ คือจังเพิ่น นี่ๆ เบิ่งในกล่องคือจังเพิ่นยืนเบิ่งเฮาอยู่เนาะ ค่ะพี่น้องค่ะ ออกมาจากข้างถ้ำยืนเบิ่งต่อหน้าต่อตาตอนนี้นี่ อยู่จุดนี้ก็มีรูปอ้อๆ นี่ๆ เห็นหน้าคน หน้าเนาะ โอ้ ค่ะพี่น้องค่ะ อ้าว เอา บัดนี้เพิ่นสิพาไปเบิ่งถ้ำล่างค่ะพี่น้อง นี่คือจั่งปู่ย่าตายายเพิ่นยืนให้พรเนาะค่ะพี่น้องเด้อ สาธุ สาธุ ขอให้เอฟซีแฟนช่องร่ำร่ำรวยรวย ผู้ข้านำเด้อ Pron Pharoi ค่ะ ห่วงผู้สิไปนั่นสิ
เออ มันยังอยู่บ่ได้
โอ้ ผ่านได้จังใดเนาะ ไปเลย ไปเลย ค่ะพี่น้องค่ะ ตามต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตามต่อนี่ ลงไปถ้ำชั้นล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะพี่น้อง อากาศก็สิแออัด
บ่เห็นหูเด้
ตาทิพย์ก็อย่าหัวสักกระเทียมลงไปนั่นเด้อย่าเด้อ
บ่ลงไปเด้อ ปู่บ่เห็นหูย่า บ่สิถ่าอยู่เทิง
ย่า ย่า เดี๋ยวลูกสิบอกนะ ยืนนิ่งๆ ยืนนิ่งๆ แล้วสักพักแก้งปางจางเลยนั่นค่ะ มันบ่เมยออก เมยออก คือจั่งเฮาย่างเข้าโรงหนังนี่แหละย่า
โอ้ย แม่อยากให้เบิ่งค่ะ แม่เพิ่นส่องไฟมาแม่ แต่ขี้เกียจหลายบ่ได้มาทำความสะอาดแต่ก่อนมา
นะ ไปเลย เดี๋ยวแม่เห็นหงอยู่ เห็นหงอยู่ บ่จักหูแก้วตาทิพย์แล้วติ ตั้งแต่พัดเรียนกรรมฐานมานี่รู้สึกว่าสิหูแจ้งตาใสขึ้นแล้วเด้ ค่ะพี่น้องคะ อันนี้ถ้ำชั้นล่างนะคะ พี่น้องเด้อ ถ้ำชั้นล่างนะคะ นี่อาจสิลงไปส่องจาก อันนี้ส่องจากข้างบนพุ้น แม่ชีไสยานี่ ไปไสนี่ ออกก่อนเลยนะคะ แม่ชีถอดจิตนะคะ พี่น้องเนาะ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะพี่น้องค่ะ เวลาเฮาลงที่มืดเนาะ เฮาก็สิตั้งหลักก่อนพี่น้องค่ะ ตั้งหลักสักพัก มันก็สิค่อยม้ายออก ม้ายออก ม้ายออก แล้วตอนนี้ก็จะฟ้าวม้ายเนาะพี่น้องเนาะ กำลังแนมเบิ่งขาย่างอยู่ สิหัวสุบลงถ้ำ พี่น้องเอ้ย
ไปสัมภาษณ์เขาด้วย นี่เขาดึงแขนเขาไปเบิ่งสมบัติ สัมภาษณ์เขาผู้นี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เว้าให้ผู้นี้ฟังดูว่าผู้ใด
เดี๋ยว นี่ค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ในอันนี้เฮาถึง ถ้าเปรียบได้ก็อยู่ในท้องถ้ำแล้วเด้อนะคะพี่น้องค่ะ ในท้องถ้ำ ท้องตรงจุดใจกลางของถ้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชั้นล่างค่ะ แม่ชีถอดจิตเป็นจังใดแน่เนาะจ้ะ
เย็นลูก สว่างไสวไปเลย สว่างเบิด
บ่มืดบ่แม่
บ่จ้ะ บ่มืด บ่มืดเลย
ข้างในนี่เห็นเป็นบ้านคนบ่
ข้างในบ่
ข้างในผ้าม่านนี่ค่ะ
ค่ะ บัดนี้ไปถามทั้งแม่ย่าคำล่าได้บาดนี้ เป็นจั่งใดแน่ก็แม่ ตามที่มาสัมผัสว่ามีคนมาดึงเข้าไปเอาสมบัตินี่เป็นจั่งใดคะ มีดึงแขนออกไป
มานั่งภาวนาอยู่นี่แหละ บัดนี้เพิ่นเลยว่า
ค่ะ
มาสิพาเขาไปเบิ่งว่าซั่น
ค่ะ
เขาไปเบิ่งสมบัติก็เลย คือจั่งดึงแขนเข้าไปในผ้าม่านนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเปิดเข้าไปยังบ่ทันได้มุดเข้าไปทางในเทื่อ มันก็เห็นแล้วเป็นโพรงบักใหญ่
ค่ะ
แล้วก็มี ก็เห็น บัดนี้ก็เลยเอามือน่ะไปซูนถืกผ้าก็เลยรู้สึก เพิ่งเข้าไปน้อยเดียวหนึ่ง บ่ทันได้เข้าไปหมดตัว
ค่ะ ให้ว่าผู้มาดึงไปเอาสมบัตินี่เป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิง เป็นแม่ย่า เป็นผู้เฒ่าผู้แก่แม่ เป็นลักษณะใดจ๊ะ
บ่ทันได้เฒ่าปานใดค่ะ เพราะว่าลาวมาบอกว่า มาสิพาไปเบิ่ง ลาวว่าจั่งซี้
โอ้ พาไปเบิ่ง แต่ว่าบ่ได้พาไปเอาเด้ แม่นบ่
แม่นค่ะ
พาไปเบิ่ง พาไปชมบารมีเนาะแม่เนาะ
เพราะว่าขอเบิ่งซื่อๆ บ่ได้ว่าขอเอา
ค่ะ ขอเบิ่ง บ่ได้ขอเอา แม่เพิ่นว่าเนาะค่ะ
ทีแรกมานั่งอยู่ทางขึ้นนั่น เลยว่ามันมีอีหลีบ่อยู่นี่ ถ้ามีอีหลีก็ให้ลูกเห็นแหน่เด้อ
โอ้
เพิ่นก็เลยแบกใส่บ่ามา ไปเต็มกระบุงบ้านเฮาน่ะ เอิ้นกระบุงมันว่า
ค่ะ ค่ะ เต็มกระบุง เต็มกระต่าเลยเนาะ
แม่นค่ะ เอามาเทให้เบิ่งก็เลยว่า
เป็นจั่งใด อันเทให้เบิ่งนี่ เบรกจักบาทก่อนแม่ ขออนุญาตบาดคำ เป็นทอง เป็นหยัง เป็นเพชรนิลจินดาบ่ หรือว่าเป็นเงิน
แม่นค่ะ แม่ เป็นหมด
เป็นหมดคู่อย่าง
คืออยู่ในร้านทองขายนี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ
บัดนี้ก็เลย เพิ่นก็เลยถามว่าอยากได้บ่ อยากได้ แต่เลยก็เลยว่าสิให้ง่ายบ่ เพิ่นก็เลยว่า บ่ทันได้ให้ เพราะว่าเจ้าบ่ทันได้ถึงเวลาสิได้ให้ ว่าซั่น
โอ้ บ่ถึงเวลาสิได้ให้ บัดนี้ดนปานใดบัดนี้แม่ เพิ่นค่อยสิฮอดเวลาให้บัดนี้แม่จ๊ะ
ก็บ่ได้ แม่บ่ได้ถามค่ะ เพราะว่า
โอ้
เพิ่นก็เก็บใส่กระบุงกระต่าเพิ่น เพิ่นก็แบกขึ้นมาเทิงถ้ำนี่เลย
โอ้ ให้ว่าแบกขึ้นมาไว้ในถ้ำนี่ละเด้เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
บัดมาหลายหลายปีแล้วมาอยู่ปฏิบัติอยู่ในถ้ำนี่ เพิ่นก็เลยว่าพาไปเบิ่ง ก็เลยเพิ่นพาดึงเข้าไปเบิ่งข้างหลังผ้าม่าน ก็เลยเบิ่งหน่อยหนึ่งก็เลยออกมา หมู่ก็เอิ้น พอดีคันหมู่บ่เอิ้นก็สิได้เห็นหลายอยู่
โอ้ หมู่เอิ้นก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ ให้ว่าเขาคนกำลังสิได้เห็นสมบัติ ให้ว่าอันมีคนขวางตัวนี้เนาะแม่เนาะ
แต่เพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นพาออกไป
ค่ะ
ข้างนอกว่าซั่นก็เลยได้ไปนำหมู่
โอ้ ที่มาที่ไปเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ขอชมบารมีก็ได้ชมเห็นต่อหน้าต่อตาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ขอชมเพิ่น เพิ่นก็เลยให้
ค่ะ ก็เป็นที่ชัดแจ้งเนาะค่ะ บางเทื่อบางสิ่งบางอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาอยู่ในใต้ท้องถ้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใต้
บ่ได้เห็นทุกวิถีทางที่เฮาเข้ามาทุกเมื่อทุกเทื่อ
โอ้
ก็นานๆก็จะเห็นทีหนึ่ง
โอ้ แล้วแต่เพิ่นสิ
แล้วแต่เพิ่นสิ
นิมิตให้เห็นบ่เนาะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นจะให้เฮาเห็นบ่
นิมิตให้เฮาเห็นก็เลย
ค่ะ
ขอเบิ่งโดนๆก็ขอได้เบิ่งแค่นั้น
ค่ะ โอ้ สาธุ เอา สาธุนำเด้อแม่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ก็สิเป็นที่ชัดเจน ก็สิอยู่ประมาณใดก็คือแม่ชีถอดจิตเฮา แม่จ๋า
57
57
75 57 นะ
75 57 73 37 ว่าซั่น
75 57 ตัวเดียวกัน
อ๋อ ค่ะ ตัวเดียวกันเด้อค่ะ 7557 ค่ะ พี่น้องค่ะ เอาไปรวยจ้า